มันจะตัวตัวอยู่บนมันจะเป็นสามแล้วก็ห้าอยู่กลางแล้วก็มีศูนย์อยู่ล่าง นี่แหละ
ปู่ไปจุดธูปไว้ใช่ไหมครับ
จุดธูปชัดเลย
ปู่ไปจุดธูปไว้ที่ศาลศาล
ศาลปู่ขาว
ศาลปู่ขาว
อืม
ตัวอะไรนะปู่
ศาลปู่ขาวเดี๋ยวเราไปดูแล้วเราไปดูเลย
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
กลัวมันหายแล้วปู่ตัวอะไรเนี่ย
หายมาหายเดี๋ยวเขาไปจุดตรงนั้นเลย
มันจะมีศูนย์ห้าสาม
อืมเดี๋ยวเราไปจุดเราไปจุดนั้นเลย
ศูนย์ห้า สามอะไรตัวนี้
เดี๋ยวเราไป ดูธูป
เออ
หลวงปู่นะ
ไปดูแล้วโยมก็กลับเลยเอาน้ำกินนะนั่นน้ำ
หลวง หลวงปู่บึงกาฬนะครับจุดธูปไว้ที่ศาลปู่ขาว
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับนะว่ามีตัวใดกันแน่ นะครับหลวงปู่บึงกาฬจุดธูปไว้ให้นะครับ
หลวงปู่จะพักบ่ครับหรือจะพักจะลา
บอกไม่ไม่เออเออ
โอ้เดี๋ยวจะ ในก็มาลาปู่
ลาลาเลยโยมโยมจะรีบไปหลายที่
อ๋อ
เดี๋ยว
ไปหลายที่ไหม
ทีมงานอ่ะเดี๋ยวกราบปู่
อืม อ่า พุทโธพุทโธ
สาธุทางญาติธรรม
หลวงปู่ไม่พักกลางวันหลวงปู่ไม่นอนหรอก
อ๋อ
นี่ตั้งแต่เดินอยู่นี่แหละ
เดิน
เดินจงกรมอยู่นี่แล้วก็นั่ง นั่งเพ่ง
ครับผมเดี๋ยว เดินไปที่ศาล ปู่ขาวนะครับที่หลวงปู่บึงกาฬแล้ว บอกเมื่อกี้นะครับว่าปู่จุดธูปไว้ นะครับว่ามีตัวเลขตัวใดกันแน่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับศาลปู่ขาว ที่ปู่ เราจุดไว้ เราจุดไว้ถ่านะครับว่า ทีมงานนะครับว่าทีมงาน ทีมงานเราเดินทางมาเราปู่จุดธูปไปรอเลยนะครับ เดินไปก็มีตัวไหนกันบ้างนะครับ ศาลปู่ขาวนะครับ
แปดแปดแปดด้านข้างเนาะ ศาลปู่ขาวมีเลขแปดแปดแปดด้านข้างด้วยนะครับสาธุเด้อปู่
สาธุปู่ขาวลูกหลานเดินทางมาไกลนะครับขอโชคขอลาภกับปู่เนี่ยเด้อนะครับ
ลูกหลานไม่ได้ลบหลู่เด้อปู่เด้อ
นะครับผมเรามาดูกันนะครับผมว่าศาลพ่อปู่ ขาวว่าปู่บึงกาฬจุดไว้รอเรานะครับว่ามีตัวเลขนะครับ
โอ้ จุดรอรอเราแล้ว เห็นแล้วชัดแล้ว ชัดแล้วเดี๋ยว เห็นแล้วเนาะ อืมต้องดูฝั่งนู้นนะ
ฮะ
หันหันกล้องนิดนึงเห็นไหม
หันนอกเขียนตัวเบลเลอร์พี่พันไม่เห็นมา
อยากดูกล้อง
นะครับ อันนี้อยู่ในธูปนะครับเดี๋ยว
โอ้นี่ถูก
เราจะซูมดูให้ดูนะครับอยู่ในธูป ครับหก ห้าศูนย์นะครับอยู่ในธูปหกห้าศูนย์ ที่หลวงปู่บึงกาฬจุดไว้รอนะครับหกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ เดี๋ยวนี่ดูนี่ไม่เห็นนะตัวเบลเลอร์นี่ นี่
โอ้ตัวใหญ่นี่อ๋อนี่ป้ายเลยใช่ไหมอ๋อ
โอ้โห พี่พันไปดูอะไรไม่เห็น
โอเค นี่ในทูบนี่ไง
โอ้โหเขียนตัวเบลเลอร์พี่พันไม่เห็นเลยนี่
นี่ในทูบนี่
เออในธูปเห็นแล้วหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
นี่ที่ปู่เขียนมาให้นี่ อะไร อันนี้คืออะไรตัวอะไรเนี่ยเอา
อันดับแรกนะครับก่อนที่จะไป
ห้าห้าแปดบ่
ดูที่ศาลนะครับ
เนี่ยตัวตัว
แอดจะพามาดูที่
เนี่ยเป็นเป็นห้าไทยบ่
แม่ตะเคียน ซึ่งหลวงปู่เรียกว่า
เป็นห้าไทยนะ
ฮะ
แม่ตะเคียนคาราบาวนะครับซึ่ง
ใช่ใช่เลขห้าไทยไหมนี่ เลขห้าไทยไหม
ใช่ใช่
สัญลักษณ์ของ
ห้าห้าแปดบ่
ห้าห้าแปด
เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ
นะครับ ให้ทุกท่านวิเคราะห์เลยนะครับเด้อ
ท่านเขียนนี่นะ
ว่าเป็นเลขห้าไทยหรือว่าตัวเลขอย่างนะครับเนาะ
แมนอยู่
ตัวเลข
ครับแต่ว่าเลขแปดไทยเนี่ยชัดเจนอยู่นะครับ
แต่ที่แน่ๆแอดเห็น
นะครับ
เหมือนตัวที่เขียนไว้เลยนะครับเหมือนเหมือนคล้ายๆกับเขียนไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ
ห้าห้าแปด
ชัดเจนมากเลยครับ
แล้วก็อยู่ที่ทูบนะครับหกห้าศูนย์
ตะเคียนคาราบาว
นะครับที่หลวงปู่บึงกาฬจุดไว้รอนะครับ
ห้าเลยครับ อันนี้สาม
จุดไว้รอ
ที่แอด
เดี๋ยวขออนุญาต
นี่นะครับ
นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตำหนักปู่ขาว
เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับน่าจะเป็นเหมือน
กับที่หลวงปู่บึงกาฬบอกเมื่อกี้นะครับผมว่า เห็นตัวเลขแล้วก็เขียนมาให้แล้วก็จุดธูป ไว้รอ
ให้ดู
นะครับไว้รอทีมงานเราว่า
แม่ตะเคียนที่อยู่
ทีมงานเราเดินทางมาหลวงปู่ก็ได้จุดไว้รอนะครับก็เห็นเป็นหกห้าศูนย์แล้วก็เขียนมาให้ห้าห้าแปดนะครับ แล้วก็
วิจารณญาณในการ
ขอให้ทุกท่านได้
นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดพิจาร ณาด้วยตัวของท่านเองนะครับผมตัวเลขแต่ละที่แต่ละสำนักนะครับผม นะครับเพียงเราเดินทางหาตัวเลขให้กับทุกท่านนะครับ
ก็ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
หกห้าศูนย์
เดี๋ยวเราไปดูที่ศาลกันเลยนะครับว่าจะมีตัวเลขไหม
ชัดเลยนะครับคุณผู้ชมนะ
ไปกันเลยครับ
เห็นไป
ไปดูตัวเลขกัน
เห็นแล้วบ่
มีดูทั้งสองข้างเลยครับคุณผู้ชมนะครับทั้งตัวเลขในการ จุดสูบเสียงทายนะครับ
ห้าห้าแปดนั่นแหละชัดเจนแล้ว
ห้าห้าแปดเนาะห้าห้าแปดเนาะ
เขียนไว้ตัวแดงๆเบิ่มเลยนะ
ห้าห้าแปดแล้วก็ในทูบเสียงทายด้วย
เออ ในทูปเสียงไทยก็หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์นะครับ
หกห้าศูนย์
เอาก่อน
แล้วก็ห้าห้าแปดเอาลองดูนะครับ ตัวเลขอยู่ที่ศาลตำหนักปู่ขาวนะครับ ที่วัดหลวงปู่ บึงกาฬนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ตัวเลขที่หลวงปู่เราจุดธูปก็คือ หกห้าศูนย์ ครับหกห้าศูนย์แล้วก็เพิ่นเขียนไว้ มีห้าห้าแปดนะครับอาจเป็นตัวเลขเลขไทยนะครับเด้อพี่น้อง ก็ลองให้ทุกท่านได้โปรดพิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะครับวิเคราะห์ ดีๆนะครับเด้อนะครับทางช่องทางแอดมินก็ได้เดินทาง ไปหาตัวเลขหลายสับสำนักครับหลายสถานที่นะครับผมหลายสถานที่กับตัวเลขก็บ่คือกันนะครับเนาะ ก็ให้ทุกท่านได้วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณา เอาเองนะครับเนาะ ครับตัวเลขทั้งแอดกับบ่ได้ว่าจะออกเลขให้นะครับก็เราก็เดินทางให้ มาหาตัวเลขนะครับ ผมหลายที่หลายสำนักกับบ่คือกันนะครับ ถ้าคือกันก็คงจะดีนะครับเนาะบ่ได้เล่นหลายตัว นะครับบ่ได้ซื้อหลายตัวกันนะครับ ก็ฝากทุกท่าน ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผมวันนี้เราก็เดินทาง มาหลายจังหวัดหลายอำเภอนะครับหลายสถานที่ เพื่อที่จะหาตัวเลขหาโชคหาลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ครับเราก็เดินทางกันมาได้สองมื้อสามมื้อแล้วนะครับผม ครับออกเดินทาง ที่จะหาตัวเลขให้กับทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ได้ตัวเลข เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมที่หลวงปู่บึงกาฬนะครับ ก็ คลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปฐานนะครับเนาะ นะครับด้วย รถคันน้อยๆคันนี้แหละครับ รถคันน้อยๆคันนี้ที่เดินทาง ไปทั่วราชอาณาจักร ภาคอีสานนะครับ นะครับ ในงวดที่ผ่านมากันนี่เด้อครับ พี่น้องหาหนึ่งเต็มเต็ม นะครับ <laughs> ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสามนะครับหาหนึ่งเต็มเต็มนะครับ เจ็ดสี่นะครับเด้องวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับบ่แน่บ่นอนนะครับ อาจจะออกก็ได้นะครับเจ็ดสี่ ครับผม ครับเป็นรถรถโชครถหมานเด้อครับรถค้ำรถคุ้นคันนี้ครับ รถค้ำรถคุ้นนะครับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ บ่แน่บ่นอนนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง